สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเที่ยวซีเอ็ดกัน เจอไทดี้ด้วยครับสวัสดีไทดี้
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ต้องตกใจ
เฮ้ยหวัดดีหวัดดีข้าวตังสวัสดีครับหวัดดีนี่คือเจ้าข้าวตังเพื่อนผมนั่นเอง
สวัสดีครับ ท้ายจาก channel ท้ายคุงครับ
อยู่ดีก็
แต่เปลี่ยน channel แล้วครับ
มาเจอกันได้ไงก็ไม่มีใครรู้นะครับ เป็นคนเลย สวัสดีตอนนี้เราก็จะมาเดินเที่ยวกันนะนี่ข้าวตังซื้อให้เขาหน่อย มาดูกัน พี่กล้องพี่กล้องพี่กล้องไม่สบายเหรอ เราก็มาเจอกันได้ยังไงก็ไม่มีใครรู้นะฮะ เขาจะอ่านหนังสือการินเล่ม6เล่ม5ล่าสุดนะ กลายเป็นเกมกลายเป็นการ์ดไฟแวนการ์ดไปครับแวนการ์ดยอไล่ กลายเป็นแฟรงเกนสไตน์ skill มันกลายเป็นแวนการ์ดไปเลย จากแบบการินหนังสือผี แวนการ์ด และวันนี้นะฮะผมก็ อยู่ดีๆก็เจอกัน
ท้ายเลยท้าย
สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีเป็นไง
สบายดีครับ
แล้วมาเป็นไงสอบ
สอบโอ้โหวิชาคณิตยากมากครับแต่วิชาอื่นสบายฮะ
แล้วมาได้ไงเนี่ย
เจอกันอยู่ดีๆมาเจอกัน
ไปไหนมา
น่าหนังสืออยู่ดีๆเข้าตังเขาก็มาทักครับ
เหรอแล้วหนูไปไหนมาครับ
คือความคือ